สวัสดีครับ พบกับน็อต Autolifttech เช่นเคยครับ วันนี้ครับเราอยู่กับ Toyota Majesty ครับ ตอนแรกที่ว่าจะทำเบาๆนะครับ ตอนนี้ไหลไปเยอะแล้ว มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ชุดแรกเลยลำโพง Focal ครับ เค ทู นะครับรุ่นนี้ ตอนแรกลูกค้าบอกเฮ้ยน้องพี่ไม่ค่อยได้ฟังเพลงเท่าไหร่ ตอนนี้ผมพาไปฟังในห้องทีเดียว จัดเลยต้องโดนเลยนะครับ รุ่นนี้ใส่ไปด้วยเลย แล้วก็มี E-board นะครับบันไดข้างก้าวขึ้นได้ง่าย สะดวกมาก แข็งแรงนะครับรองรับน้ำหนักได้ สามร้อยกิโลและที่สำคัญตอนแรกบอกว่า น้องฝาท้ายพี่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ทีนี้พอพามาชมคันอื่น จัดอีกแล้ว โอ้โห มาดูครับฝาท้ายไฟฟ้าไอ้เพราะประตูเดิมของตัวนี้ปกตินะครับ มันจะหนักมากนะครับ ผู้หญิงอะเปิดยากเลย ตอนนี้เราใส่เป็นฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่น แล้วก็มีสวิตช์ปิดให้ตรงนี้นะครับ ครับ แล้วก็คันนี้ได้ใส่ภายในไปด้วยก็คือที่เท้าแขนคนขับนะครับ แล้วก็ถาดกลางนี่นะครับ ที่เท้าแขน คนขับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถาดกลางสีดำเป็นโนแบ็กนะ โอเค โห จัดเต็มมากครับคันนี้ ประมาณนึงครับ ยังเหลือก๊อกอีกนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆ หรือลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักมาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ Autolifttech นะครับผม ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับผม ก็ถ้าเกิดสนใจครับทักเข้ามาเลยครับ มีพี่ๆทีมเซลล์คอยตอบอยู่หรือมีน็อตตอบอยู่นะครับผม ก็ถ้าสนใจทักเข้ามาได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ